ที่นี่คือเหตุผลที่ทำให้เรามาเชียงใหม่ในรอบนี้ค่ะ โรงแรมนี้ทำให้ solo trip ของเราอะมีความสุขมากๆ โรงแรมเพิ่งเปิดใหม่ไม่นานนะคะ ชื่อว่า Lis Hotel Chiangmai ค่ะเขามีกิจกรรมเยอะมาก
ค่ะ
เริ่มต้นจากโยคะ Sound Healing นะ แล้วก็ไปต่อด้วยห้อง
ค่ะ
steam ค่ะ ตอนแรกกลัวมันจะร้อนมากนะคะ แต่เข้าไปแล้วแบบไม่อยากออกเลย คือมันแบบ มีความสุขมาก คือมันแบบตัวเบามากเลย คือมันเหมือนตายแล้วเกิดใหม่เลยอะมันอยู่คนละโลกเลย
ค่ะ
พอเสร็จจากห้อง steam ก็มาไอซ์บาร์กันต่อนะคะ วันนี้คุณพี่ออนเจ้าของมาแนะนำเองเลยนะคะ น่ารักมากอยากเล่นมานานแล้วนะคะ
อยาก
รู้สึกอยากเอาชนะใจตัวเองมากๆ ก็เลยแบบฟุบลงไปเลยใจน่ะมันได้แต่ว่าร่างกายแบบแทบไม่ไหวเหมือนกันนะ
คือ
แต่ครั้งแรกเราทำไปได้นาทีนึงเลยนะ ถือว่าใช้ได้อยู่ สภาพก็คือเออไม่ไหวบอกไหว รอบสองเรารู้สึกว่าเราทำใจนานกว่ารอบแรก น่าจะเป็นเพราะเรากลัวไปก่อน เพราะว่าเรารู้ความรู้สึกแล้วว่าเราจะรู้สึกยังไงเนาะ คือความรู้สึกแรกก็คือขาชาค่ะ ไม่รู้สึกท่อนล่างใช้การไม่ได้แล้วคือเราอยากปรบมือให้คนที่แบบเอาหัวลงด้วยแบบลงทั้งตัวพร้อมกันคือแบบ
คือ
โอ้ my god ทำได้ยังไงอยากให้ทุกคนลองทำดูสักครั้งนะ
แต่อยาก
คือมันแบบ มันเป็นประสบการณ์ที่แบบ เฮ้ย สนุกดีอะชอบ และมันไม่จบแค่นั้นนะคะ เรามีกิจกรรมต่อไปก็คือห้อง private onsen นั่นเองค่ะ คือเป็นคนชอบแช่ออนเซ็นมากๆอยู่แล้วสังเกตไหมว่ามันจะเป็น
ทุกคนสัง
hot cold แล้วก็ hot คือมันทำให้เลือดลมในร่างกายเนี่ยมันไหลเวียนดีมาก แล้วมันรู้สึกดี มันอารมณ์ดี มันดีไปหมดเลยอะผ่อนคลายสุดๆ ทุกห้องก็เป็นห้อง private นะคะ ต้องจองล่วงหน้ากันก่อนนะ คือมันมีความสุขมากแบบบรรยายไม่ถูกเลยอะการมาเชียงใหม่เนี่ยคือมันดีทุกครั้งอยู่แล้ว แต่ครั้งนี้มันรู้สึกแบบ มันได้พักผ่อนจริง ๆอะดีมาก ยังค่ะ กิจกรรมยังไม่หมดแค่นั้นเชียงใหม่ก็คือเดินฉ่ำมาก
ไป
เช้ามาก็เลยมานวดเท้ากันสักหน่อยค่ะ เขามีนวดไทยนวดออฟฟิศซินโดรมนะคะ แล้วพี่นุชหมอนวดก็คือแบบนวดดีมาก
คะ
และนวดจนหลับไปเลยตื่นมามือลอยเฉย แล้วพี่นุชหมอนวดก็ช่วยซ่อมให้แล้วก็แบบมามาถ่ายใหม่ถ่ายใหม่ โรงแรมนี้นอกจากเจ้าของน่ารักแล้วนะคะ service mind ทุกคน เดี๋ยวคลิปหน้าจะมารีวิวส่วนอื่นๆของโรงแรมให้นะคะรอติดตามได้เลยดีมาก